กราบสวัสดีท่านผู้ชม Raider Reporter ทุกท่านครับ วันนี้วันพฤหัสที่ 27 มกราคม 2560 อัปเดตจำนวนผู้ติดเชื้อโควิด-19 รายใหม่สำหรับวันนี้กันหน่อย ตัวเลขอยู่ที่ 8,000 กับ 78 คน คิดเป็นร้อยละของการตรวจพบเชื้อเนี่ย 10.44% เพิ่มขึ้นมาจากเมื่อวานผมย้ำอย่างนี้นะ แล้วก็มีผู้ติดเชื้อตรวจแบบ ATK ให้ผลเป็นบวกเช่นกัน วันนี้สูงหน่อย 2,800 กับ 22 คน เมื่อเอา RT-PCR มารวมกับ ATK เนี่ยจะได้ผู้ติดเชื้อรายใหม่อยู่ประมาณสัก 10,000 เกือบเกือบ 11,000 ท่านผู้ชม 18,000 ไปปลายๆประมาณนี้ครับ และณขณะเดียวกันเนี่ยเราก็มีผู้ที่รักษาตัวหายแล้ว กักตัวครบตามมาตรการเขาแล้วเนี่ย 6,500 กับ 95 คน และก็ยังมีผู้ที่ยังนอนรักษาตัวอยู่ กักตัวอยู่ตามมาตรการต่างๆเนี่ยไม่ว่าจะเป็นโรงพยาบาลสนามโรงพยาบาลทั่วไป ก็ดูแลตัวเองอยู่กักตัวเองอยู่ประมาณสัก 82,700 กับ 60 คน สำหรับวันนี้ แต่ตรงนี้ไม่ค่อยน่าห่วงเท่าไหร่ ยังมีจำนวนตัวเลขแบบหลักร้อย 548 คนที่เป็นผู้ป่วยที่มีอาการปอดอักเสบ ก็ถือว่าอาการหนัก แล้วก็ยังมีหนักกว่านั้นก็คือต้องนอนใส่ท่อช่วยหายใจเนี่ยนอนคว่ำหน้าด้วย 102 คน ผมก็ขอส่งกำลังใจให้ไม่ว่าคุณจะป่วยสีเขียวสีเหลืองสีแดง จะอาการหนักจะอาการเบา ขอให้มีร่างกายที่แข็งแรง สู้ๆครับเป็นห่วงครับสำหรับจำนวนผู้เสียชีวิตในวันนี้ท่านผู้ชมนะถ้าเก็บสถิติตั้งแต่เริ่มต้นปีใหม่มา 2565 จนถึงณวันนี้ วันนี้เป็นวันที่มีการเสียชีวิต ขึ้นหลัก 20ท่านผู้ชมนะฮะขึ้นหลัก 20 ก็คือเสียชีวิตมากที่สุดตั้งแต่ปีใหม่มานั่นแหละ วันนี้เสียชีวิตทั้งหมด 22 คน และก็เสียชีวิตสะสมตั้งแต่เราเจอโควิด-19 มาเลยเนี่ย 22,000 กับ 4 คน ผมก็ต้องขอแสดงความเสียใจแบบสุดซึ้งเสียใจแบบมากๆ กับทุกๆการจากไปทุกๆการสูญเสียท่านผู้ชมนะฮะขอแสดงความเสียใจด้วยนะครับ ส่วนผู้ที่อยู่นะผมก็ขอเป็นกำลังใจให้คุณต่อสู้ต่อไป เพราะชีวิตเรายังต้องดำเนินต่อไปสู้ๆนะครับ เป็นกำลังใจให้ทุกท่าน วัคซีนครับ เข็ม 1 เข็ม 2 เข็ม 3 เราสามารถดำเนินการได้ไปแล้วเนี่ย113,724,390 โดส และสำคัญครับเมื่อวานนี้วัคซีนเด็กนะฝาส้มมาแล้วนะ เดินทางมาถึงประเทศไทยแล้วของไฟเซอร์เนี่ยประมาณสัก 300,000 โดส 31 มกรานี้จะเริ่มฉีดให้ที่โรงพยาบาลเด็กเป็นแห่งแรก ฉีดให้กับเด็กๆเนี่ยน้องๆหนูๆที่มีเป็นกลุ่มโรคเสี่ยงก่อน อายุตั้งแต่ 5 ปีขึ้นไปถึง 11 ปี ก็จะฉีดให้กับน้องๆที่เป็นกลุ่มเสี่ยงก่อนท่านผู้ชมอย่าลืมดูแลตัวเองนะครับ อย่างเข้มข้นเสมอไป สวมแมส2ชั้น ล้างมือบ่อยๆ หลีกเลี่ยงสถานที่อากาศที่มันปิดแล้วก็คนเยอะ ดูแลตัวเองนะครับ ขอบพระคุณครับ สวัสดีครับ คลิปนี้สนับสนุนโดยอมรขนส่งสำหรับใครที่ต้องการขนส่งสินค้าย้ายบ้านย้ายของแต่ย้ายเมียไม่ได้นะครับ ติดต่อที่นี่เลยครับ